เอาขนมมาผู้สาว ขนมบ่
ใจ
โดย
ใจดกๆเด้อ
อยู่เฮียนอยู่ปอยังแล้วมอยังแล้ว
มีลูกแล้ว
ยังเรียนหนังสืออยู่
มีลูกแล้ว
ไม่รู้แล้วผู้นี้ก็ยังเรียนอยู่ว่ะผู้นี้ยังเรียนหนังสืออยู่ว่ะ
ผู้นี้เฮียนอยู่บ่ อ๋อ
อ๋อ
ขนมมาฝาก
ขอบใจ
โดยบ่ได้ไปให้บ่
ขอบใจ
<laughs> โดยโอ้ยผู้สาวอาบน้ำทุกคน เอา
เลาะใจเลาะใจ ได้เด้อ
ผู้สาวบ่นี่ โอ้ยผู้สาวงามอายคักเนาะ <laughs>
แม่นผู้สาวสิ ผู้สาวใกล้ เจ้า
นี่อันนี้ก็คือสภาพ อันนี้ก็คือวิวของบ้าน
เนี่ยนี่ก็หลังเจ้าเลย
แม่และล่างนี้ บ้านกิวเปาะนะทุกคน
อันนี้ก็เป็นอีกหลังหนึงนะ
ล่างนี้เป็นล่างเป็นเฮือนของในโฮมบ้านนะ
ดั้งเดิมของ ชาวไร่
ล่างนี้เป็นล่างเป็นเฮือนที่ว่าดั้งเดิมคือกันกับล่างผ่านๆมานะทุกคน
เป็นมาก็เป็นแค่
นี่บรรยากาศตอนนี้ก็คือ เริ่มมืดละนะทุกคน <laughs> แม่นและเฮือนเขาเจ้าแต่ละหลังจะยาวนะ เนาะนี่อันนี้และนี่ก็สีเอกลักษณ์ของเขาเจ้า สบายดี <laughs> เฮ็ดหยัง จักเดือนแล้ว ลูกจักเดือนแล้วนะ6 เดือน อ๋อ6 เดือนแล้วโอ้เฮือนงามจัง นี่แต่ละหลังเป็นเฮือนเก่าๆแก่ๆเป็นเฮือนที่ว่าดั้งเดิมเขาเจ้าเนาะ และไม้ที่เขาเจ้าเฮ็ดนี่ก็เป็นเนื้อของไม้แป๊กแหละทุกคน <coughs> บางหลังก็งามละเนาะ บางหลังเขาเจ้าก็เฮ็ดงามละนะ นี่หลังนี้คือว่างามเลยเนาะ
สบายดี เอาย่านย่าน
<laughs> ยาน
บ่ย่านบ่ย่านบ่ย่าน
<laughs> บ้านนี้ถือว่าเป็นบ้านที่ว่ามีเฮือนงามหลายแล้วทุกคนเนาะเฮือนแต่ละหลังนี่ถือว่าหลังบักใหญ่ๆเนาะ <laughs> เฮือนงามหลายแล้วบ้านนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเทิงหมดเนาะทุกคน สังเกตเห็นว่าบ้านนี้มีต้นมะพร้าวนะทุกคน เมืองไสสถานเราไปเลาะไล่บ้านได้ที่ว่าบ่สังเกตเห็นต้นมะพร้าวคือว่า
บ้านเดียวมี
บ้านนี้ที่ว่ามีต้นมะพร้าว
อ๋อบ้านนี้เป็นบ้านที่มีต้นมะพร้าว มีบ้านเดียวนี่ล่ะ
<laughs> ก็มีไล่บ้านอยู่ภูเลินก็มีเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะบ่เป็นมากนะบ้านนี้มีมากเลยนี่
บ้านนี้มันเป็นบ้านที่อยู่ต่ำกว่าหมู่ก็ว่าได้เนาะบ้านที่อยู่ต่ำ
แม่นแหละบ้านนี้ถือว่าอยู่ต่ำ
ก็เลยว่ามีต้นมะพร้าวมีอย่างแบบคล้ายๆกับ บ้านอื่นของเราถ้าพูดนะ
นี่
แต่ว่า บ้านอื่นท่านจะยาก
ส่วนใหญ่ก็มีแหละบางบ้านแต่ว่ามีจำนวนน้อยนะทุกคนแต่ว่าหมากจะบ่มีแต่ว่าบ้านนี้ที่เราสังเกตเห็นเป็นหมากนี่ต้นมะพร้าว
สบายดี อันนี้ครอบครัวหนึ่งได้อยู่ในครอบครัวหนึ่งอ่ะ อ๋อ เอาขนม คนเพื่อนแบบ
เดี๋ยว
คนลงครอบสร้างครอบครัวใหม่อย่างประมาณนั้นนะ ก็ประมาณนี้เฮือนแต่ว่าเฮือนคลาสสิกงามดีโอ้มีครกตำเข้าอยู่หั่นนะ
ใส่ได้อยู่บ่คก
ยังจำอยู่อ่ะ
ตำเขาว่าใส่ได้อยู่บ่
คกยังจำอยู่อ่ะ
บ่ตำละติคกตำเขานะ
ที่ทำเข้านะอันนี้
ปลดประจำการแล้วที่
ปวดแล้ว
อ๋อปลดแล้วมันปลดแล้ว
อ๋อเพิ่นบ่ตำแล้วเนาะแต่ว่า
อ๋อ
ยังมีอยู่เนาะ
คกตำเข้า
นี่ <laughs>
สบายดี สบายดี
ก็จะมีบางครอบครัวเนาะที่ว่า ยัง
เพิ่นลงเฮือนใหม่ประมาณ
อันนั้น ลงเฮือนใหม่อยู่
หรือบางทีก็ย้ายมาแต่บ่อนอื่นบ่
โอ้ได้เตาไฟได้จักเตา
เตาเดียว
ได้เตาเดียว
เจ้า
อ๋อเพิ่นมาแจกเตาไฟเพิ่นนะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณพะนะ <laughs>
อย่างก็ขอบคุณ
บ้านเฮาก็อยู่ใกล้ไทยได้เนาะ ติดบ่ ติดกับไทยบ่บ้านเฮา
บ่
แน่น
บ่ติดเนาะ
บ่
แต่ว่า ไปดุอยู่เนาะ
เออ นั่นแหละครับ
<laughs> แน่แม่นล่ะครับอันน่ะ
นั่นแหละครับ ไปทางใดเวลาไปไทยนี่
ขอบใจเด้อ
เลยไปทางใดเวลาไปไทย
ไปทางใด
เอาขอบใจหลายๆไปนะ
ไปพูนะ
ไปทางใดไปทางบ้านจิวกอกอ่ะ
เออไปที่กอล์ฟเออขอบใจนะครับ
เวลาไปไทยนะ เลย อ๋อ
<laughs> ไปไทยมาใหม่บ่ หรือจั่งใด
พูด
<laughs>
กูไปไทยแล้วครับ
ฮะ
กูไปไทยแล้วครับ
บ่เข้าใจ
<laughs>
บ่แม่นไทยอันนี้มันลาวว่าภาษาลาวโลด
เออมันแล้ว กูมันลาวแล้วครับ
เออเป็นลาว เอาขนมไปใส่หมด <laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
มาแต่ลาวมาแต่ลาว
เออมาแต่ลาวแล้วครับ
<laughs> ยังเป็นคำอยู่
มาแต่ลาวแหละ มาแต่ลาวแหละ
ผู้นั้นใดๆละบ่
เจ้า
บ่ทันได้เทื่อ
เอาอะขนมมา
เจ้า
เอาขนมบ่
สบายดี
เอา
โอนขนมมาเอื้อได้เถอะ
เลาะใจเลาะใจ
เออครับ
ผู้สาวบ่นี่ โอ้ยผู้สาวงามอายคักเนาะ <laughs>
แม่นผู้สาวติ นี่ลูกผู้นี้ อ๋อ เน็บผู้นั้นอยู่พุ่นเพิ่นยังบ่ทันได้เทื่อใด ลาบนี่
อยู่จักคน อยู่เฮือนจักคน
จอน
จักล่อง
เรื่องเกิดจองตัว
เอ่อ
แค่ลอง
แพะล่องอ๋อเพิ่นว่าเพิ่นบ่เข้าใจภาษาลาวปานใดทุกคน อันนึงอันนี้เอาอะ
อ่า
มักเนาะนี่ตอนนี้เนาะ <laughs> เออโดย
ใจเลย
เดี๋ยวไปถ่ายคลิปต่อก่อน
ขอบใจหลาย
<laughs> เจ้า <laughs> นี่ผ่านเฮือนเพิ่นเนาะอาจจะเป็นเพิ่นลงเฮือนใหม่นะเพิ่นก็ได้ว่า มุงหญ้า มุงตุบๆอยู่เนาะ เอ้ยผู้สาวนี่อายเหรอผู้สาวนี่ <laughs>
ขอบใจหลายๆเด้อ
เจ้าขอบใจเช่นกันไปเลาะต่อก่อน <laughs> ผู้สาวขี้อายแท้ผู้สาวนี่ <laughs> ไปทางได้แล้วผู้นั้นไปทางได้แล้ว
ทางนี้นะ
ทางนี้อ๋อ โอ้เริ่มมืดละทุกคน ปีกวยนี่ปีใหญ่แฮะ ปีกวยน้ำละ ไปพุ่นบ่ <laughs> โอ้บรรยากาศก็เริ่มมืดละได้ทุกคน <laughs> เออ
ไปได้กลับแล้วได้ เดี๋ยวสิคำอยู่นี่
นี่
หมดแล้ววะทางไหน
ยัง ผู้ตับ ญาติกันเลยตัดเอาให้อันนึงดีใจเลยว่าคุบไปบ่ไหว <laughs> กินกับข้าวแรง
สบายดีผู้สาวผู้สาว
สบายดี โอ้เงินเขาเจ้าก็จะยาวๆแบบนี้เนาะร่างใหญ่ร่างยาวจังเงินเนี่ย เอิดขนมกา เอิดขนม ให้ลือๆนะ <laughs> เพิ่นยานได้ซื้อที่เพิ่นบ่อยากเอาเนาะ
สัญญาณภาษา
เออ
สบายดีผู้สาวกินขนม
ขอบใจปะอัง
เออเอา
ใจเอื้อไปค่ะ
ขอบใจอายได้ไหม
ขอบใจ
เออ ดกๆเนาะ
ใจดกดก
ขอบใจ
สองคนนี้เป็นฝาแฝดกันวะ ฮะ
อันนี้เอาบ่
เป็นฝาแฝดกันวะ
อันนี้เอาบ่
เกิดพร้อมกัน
เอิดอะ
แม่น
เอา
บัว ขอบใจ
ขนมนะ
นี่ว่าเป็นฝาแฝดกันเบิ่งคือคล้ายๆ
แม่ลืม
คอนมอน
คนละแม่วะ
ขอบใจ
โดย <laughs> เอาบ่เนี่ย
ขอบใจ
เจ้า
เป็นผู้สาวน้อย
โอ้ยผู้สาวเฮ้ยเอาขนมมาผู้สาว ขนมบ่
ใจ
โดย
ใจดกๆเด้อ
อยู่เฮียนอยู่ปอยังแล้วมอยังแล้ว
มีลูกแล้ว
ยังเรียนหนังสืออยู่
มีลูกแล้ว
ไม่รู้ละผู้นี้ก็ยังเรียนอยู่ว่ะผู้นี้ยังเรียนหนังสืออยู่ว่ะ
ผู้นี้เฮียนอยู่บ่ อ๋อ
อ๋อ
ขอบใจ
เอาให้ทั้งสองคนละวะ
สองคนละ วัยรุ่นเซ็ง
ทางนี้ทางนี้ สบายดี
ได้หมดแล้วเนาะยังบ่ เอาสองคนนั้น เอาผู้หนึ่งได้ตับเด้อ เอาให้ผู้นั้นนะ เอาจ้อง
ใจนะ
ลูกเจ้าบ่ อ๋อ เอาน้อย ขอบใจอายได้ไหม ขอบใจอายแด้ <laughs> ขอบใจเด้อ <laughs> อ๋อ สิมืดแล้วทุกคน เนี่ยทุกคนมีครกตำเขาเนาะ
พวกนั้นเนาะ
เออ
พวกก็น่าจะยังต่ำอยู่ที่หรือจังได
อาจจะต่ำอยู่ได้หน่อยนี่
น่าจะยังต่ำอยู่ สบายดี อากาศบ้านนี้ครับเลย ให้เขากลับแล้วบ่
ไปแถวเฮิงกันแป๊บนึง แถวเฮิงวิวดีดีกว่า
บ้านนี้ก็ฮักผัก คักคักคักคล้ายๆกับบ้านนั้นเลย
คล้ายๆกับบานสเก็ต
เออ
อ๋อ
หมดแล้ววะขนม
ยัง
สบายดี
สบายดีอาจ้อง อยู่จักคน ขนมให้ ลือๆเป็นลือๆ
เฮ้ยลือ
เออ เอาให้ละละ เอาพี่เอา เออ คนบ่อยากเข้าใจภาษาปานใดเนาะอ่ะ
ขอบใจนะ
เออ <laughs> ไปก่อนขอบใจไปเลาะตืมก่อน ได้แล้วขนมได้ละ เอาตับอันเนาะ
ขอบใจ
<laughs> เจ้า ขนม เลาะบ่ตับน่ะ เลาะตับบ่ตับเลาะบ่ <laughs> โอ้ยบ้านเฮือนเขาเจ้าแต่ละหลังละมักกันใหญ่นะทุกคน นี่ ขนมอ่ะเอาให้
ขอบใจ
<laughs> นี่วิวเขาเจ้าบ้านเขาเจ้าคักได้ทุกคนแต่ว่า อยากเสียดายหน่อยหนึ่งเนาะคือมื้อนี้เขามาค่ำเนาะ โอ้บรรยากาศคักเลยเนาะ <laughs> บรรยากาศยามแลง โอ้เฮือนงามมาแล้วได้นี่
โอ้มีไก่หลาย ไก่หลายไก่หลายเป็นตัว
แชะ โอ้เหือนเขาเจ้าแต่ละหลังทุกคนลำบักใหญ่ สบายดี เอ๊บ
อีค่ะ
อ่ะ ขนมมาตอนกินได้บ่พูดน้อยๆน่ะ
กินขอบใจนะ
เจ้า <laughs> นี่ โอ้หมื่น
ขอบใจเด้อ
เออเอาให้ผู้นั้นได้
ขอบใจหลายๆ
เจ้า <laughs> เจ้า นี่ โอ้ฝืนเขาเจ้าเรียกว่าล่าเลยทุกคน อ๋อบรรยากาศดีเลยเนาะ สบายดี ของฝาก หน่อยหนึง <laughs> เออ เอาขนมมันละตีขนมนี่ฮะ ขนมมันตับเอาเนาะ อ่ะ เอาให้ไปก็ได้เนาะ <laughs>
เบิดบ่
โอ้ยขอบใจกับบ่เป็น เหือนเขาเจ้างามอีหลีทุกคน ใจได้แม่ <laughs> สบายดีผู้สาว ขนมมาฝาก
ขอบใจ
โดยบ่ได้ไปให้บ่ <laughs>
ขอบใจ
โดยโอ้ยผู้สาวอาบน้ำทุกคน <laughs> เมื่อกันเด้อ อีนะ บ่เข้าใจเว้ย <laughs> เอานี่บ่ให้ได้นี่บ่ให้ได้นี่บ่ให้ได้เอา เออไปอ่ะ
ขอบใจ
เออเอา <laughs> เมื่อก่อน